ผู้ใหญ่ก็บอกว่าให้กินเยอะๆเพราะตอนเด็กเนี่ยผอมเป็นกุ้งแห้งเลยไม่ค่อยได้กินตัวเล็ก แล้วก็ พอกินเนื้อสัตว์เยอะๆมันก็เกิดปัญหาท้องผูกถ่ายไม่ออกนะคะ อาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นะแต่ถ้าสัปดาห์ไหนที่แบบไม่ค่อยได้กินผักเนี่ยคือจะมีอาการ แต่ว่าคือผู้ใหญ่เขาจะไม่ค่อยได้สังเกตแต่ก็รู้ว่าเนี่ยน้องมีปัญหาเกี่ยวกับท้องผูกแต่พอผูกมากๆเข้าวิธีที่แก้ไขของผู้ใหญ่ก็คือ หาไอ้ลูกบอลนะคะสวน ยาสวนนะสวนตอนเด็กแล้วพอวัยรุ่นปุ๊บวิธีแก้ก็คือยาระบายยิ่งทานแล้วเนี่ยยิ่งต้องเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะพอทาน ต้องเพิ่มโดสมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มันก็เกิดผลเสียที่ว่าร่างกายขาดน้ำแล้วมันก็จะมีความกระอักกระอ่วนอยู่ในร่างกายเราค่ะเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะเป็นลมเลย ในเมื่อเราทานในยาระบายในปริมาณมาก เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเราแล้ว มันไม่ใช่ทางที่ตอบโจทย์ร่างกายเราแล้วร้อยมาหลายแบรนด์มากค่ะแต่พอมาถึงกับเอเวอร์ไนน์เนี่ยน้องรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆเพราะว่าระหว่างที่เราทดลองมาหลายๆแบรนด์เนี่ย มันมีผลข้างเคียง แล้วน้องก็เลยได้คำตอบจากการที่ทานเอเวอรี่ไฟเบอร์ดื่มเอเวอรี่ไฟเบอร์แล้วเรารู้สึกว่าเราทานมื้ออาหารในแต่ละมื้อเนี่ยมันรู้สึกอิ่มได้มากขึ้น มันก็ช่วยในเรื่องของระบบดูดซึมไปด้วย แล้วก็ช่วยให้ขับถ่ายได้ดีขึ้นและระบบสมองดีขึ้นค่ะเพราะนกเคย จากไล่เรียงมาจากที่เรียนรู้เกี่ยวกับระบบร่างกายแล้วก็เกี่ยวกับสารอาหารพอเราท้องผูกมากๆเข้า ขี้ขึ้นสมองค่ะ ขี้ขึ้นสมองเพราะว่าร่างกายเนี่ยเอาของเก่าไปใช้แล้วมันก็จะเป็นพิษเลือดเป็นพิษเลือดเสีย แล้วพอนกได้ทานควบคู่กับ เอมิกพลัสนะคะ เอมิกพลัสเขาจะเป็นตัวล้างพิษในเลือดใช่ไหมคะเขาก็ช่วยในเรื่องของการทำให้เลือดสะอาดผิวหนังในช่วง2 อาทิตย์แรกเนี่ยจะขึ้นเป็นผื่นเลยเหมือนลมพิษ อย่าตกใจไปใครที่ทานใครที่ดื่มเอมิกแล้วก็มีปัญหาท้องผูกร่วมด้วยนะคะในช่วง2 อาทิตย์แรกค่ะปล่อยให้เขาขึ้นไปก่อนปล่อยให้เขาระบายออกจากผิวหนังเราออกไปก่อน แล้วมันค่อยๆหายไปเอง นะคะนั่นคือสัญญาณเตือนว่าในร่างกายเรามีสารพิษในเลือดแล้ว นะคะ มันเข้าสู่กระแสเลือดเลยนะคะในส่วนของการท้องผูกมันไม่ใช่เล่นๆ นะคะแล้วก็ผลจากการที่น้องได้ดื่มเอลลี่ไฟเบอร์เป็นประจำนะคะในประมาณ 2-3 เดือนนะคะคือล้างลำไส้ด้วยนะคะแล้วก็ล้างระบบดูดซึมด้วยและช่วยในเรื่องของระบบสมองด้วยเพราะในเอลลี่ไฟเบอร์มีวิตามิน B12 ที่ช่วยบำรุงสมองไปในตัว นะคะด้วยสารอาหารนะคะพืชผักสมุนไพรที่มีทั้งหมด 22 รายการเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายเราสดชื่นด้วยนะคะดื่มน้ำเป็นประจำให้ได้ 2-3 ลิตรเพื่อที่จะขับถ่ายของเสียได้ง่ายขึ้นเพราะต้องเป็นสายแข็งด้วยก็คือธาตุหนัก นะคะถ้าใครเป็นสายเขียวและสายแข็งเนี่ยต้องมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเอเวอร์ไนน์ค่ะขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เอเวอร์ไนน์และโรงงานแฮปปี้โอค่ะ
โอ้โห